สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปคนเดิมครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะพาเพื่อนๆมาที่สถานที่เจ้าที่แรงนะครับ แรงให้โชคเข้าต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับต้นกวักมรกตแต่ว่าอยู่ในสถานที่เจ้าที่แรงนะครับ เจ้าที่แรงอาแปะให้โชคอีกแล้วนะครับห้าเก้าสี่ตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ หลายๆท่าน อาจจะได้โชคนะครับจากกวักมรกต ก็ถือว่ายังให้โชคต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะงวดที่ผ่านมานะครับออกดอกซ้อนกันสองดอกนะแอดมินก็บอกแล้วว่าต้องได้โชคแน่ๆเลยนะครับก็มาจริงๆนะครับสามตัวตรงเลย ไม่ต้องกลับเลยนะครับ อันนี้ก็ ก่อนที่จะไปจุดเลขธูปนี่แอดมินก็โอ้โหนะครับนี่ เป็นรอยเป็นรอยนะครับเป็นรอยของปลวกหรือว่ามดนี่แหละครับ ที่เขา แทะข้างกำแพงนะครับโอ้มีตัวเลขขึ้นชัดเลยนะครับเนี่ยครับ มีหลายจุดเลยนะครับที่มองดูแล้วชัดนะครับ โดยเฉพาะสองจุดนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นเลขหกก็เลขเก้านะฮะ เนี่ยหกหนึ่ง หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง หกเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับประมาณนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกับเลขศูนย์นะตรงนี้โอ้โหเลขห้าชัดมากเลยนะนี่นี่ข้างล่างนะครับ ตรงกลางนี้ก็เหมือนกับจะเป็นแปดศูนย์หรือเปล่า นะครับ อืมนี่ก็อีกจุดหนึ่งนะที่ชัดนะครับ นี่นะครับ มันจะมีตัวเลขอยู่นะครับเอาละครับ แอดมินก็จุดธูปแล้วนะครับทำพิธีไปแล้วนะครับ งวดนี้คืนนี้จะมีลาว พัฒนามีลาวด้วยนะครับมีเลขลาว นะครับแอดมินเลยถือโอกาสขอจุดทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็เลขลาวเลยนะครับจะได้ไม่ต้องลงหลายคลิปวิดีโอนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็อยากจะลุ้นลาวด้วยคืนนี้ เพราะว่ามีลาวแล้วก็ฮานอยนะครับสำหรับคืนนี้แอดมินก็เลย จุด นะครับด้านด้านขวามือนะหน้าจอแอดมินให้เป็นรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือแอดมินให้เป็นลาว คืนนี้กับฮานอยนะครับก็ไปลุ้นกันนะครับเพราะว่าจะได้เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับก็มีความพิเศษอยู่นะครับ แอดมินก็ถือโอกาสนะครับให้สำหรับคนที่ชอบลาว นะครับ นะครับคืนนี้ ด้านด้านซ้ายมือทางหน้าจอนะครับเป็นลาวกับฮานอย ส่วนด้านขวามือทางหน้าจอเป็นรัฐบาลไทยนะครับ เป็นรัฐบาลไทยนะครับเอาละครับ ก็กำลังจะมาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ รัฐบาลไทยเหมือนดูแล้วน่าจะเป็นเลขห้าหรือเปล่านะครับ ส่วนลาวคืนนี้ถ้าดูตรงนี้เหมือนก็คล้ายๆจะเป็นเลขสองนะครับ แต่ไม่รู้ก็จะเป็นเลขสองหรือเปล่านะ วันนี้แอดมินถวายกล้วยนะครับจะได้ จะได้ เฮงๆปังๆนะครับกล้วยนี้ก็จะ สื่อถึง ความง่ายนะครับในการเห็นตัวเลขนำโชคนะครับ โอ้ไม่ใช่เลขสองนะครับสำหรับ ลาวกับฮานอยนะครับน่าจะเป็นเลขสามนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยน่าจะเลขห้านะครับน่าจะชัดเจนอยู่สำหรับเลขห้านะครับ นะชัดเจนอยู่สำหรับเลขห้านี่ครับลาว พัฒนาฮานอยพัฒนา ฮานอย <laughs> ไม่ใช่ฮานอยพัฒนา ลาวพัฒนาฮานอยนะครับ ฮานอยคืนนี้นะครับ รัฐบาลไทยนะครับอันนี้ก็เป็นต้นกวักมรกตนะครับ ให้โชคบ่อยนะครับโอ้ดอกบัวสวยนะเนี่ย กำลังบาน กำลังบานได้ที่เลยดอกบัวสองดอก เนี่ยครับโอ้โหบานสวยเลยแอดมินก็เป็นคนชอบดอกบัวเหมือนกันนะ ดอกบัวหลวงดอกบัวสาย ดอกบัวแดงนะฮะ ชอบทุกสายพันธุ์แหละถ้าถ้าเป็นดอกบัวนะครับ ต้นนี้นี่ให้โชคบ่อยนะครับ รวยไม่รู้เลิกนะครับรวยไม่รู้เลิกออกดอกด้วยนะครับนะครับน่าจะมีโชคต่อเฮงต่อนะครับ เอาละครับก็ชัดเจนแล้วนะครับลาวฮานอยคืนนี้เลขสามมาชัดเจนนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยเลขห้านะครับ รัฐบาลไทยเริ่มต้นด้วยห้า นะครับก็ถือว่า น่าจะถูกใจอยู่นะครับสำหรับเลขห้านะ แอดมินก็แอบลุ้นอยู่นะงวดนี้ห้าจะมาต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ เอาละครับ ก็อย่าลืมนะครับด้านด้านซ้ายมือของทางหน้าจอคือลาวกับฮานอยนะครับ แล้วก็ด้านขวามือรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ตัวที่สองก็กำลังจะมานะครับ ตัวที่สองก็กำลังจะมานะครับ ส่วนตัวเลขที่อยู่บนดอกของกวักมรกตนะครับ แอดมินจะเก็บเอาไว้ช่วงท้ายเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องตัดไปตัดมานะครับ จะได้ไม่ต้องตัดไปตัดมาสำหรับเลขที่ใครๆเพื่อนๆที่ชอบ ให้แอดมินส่องดูบนต้นกวักมรกตนะครับ งวดที่แล้วส่องบนต้นกวักมรกต มาสามตัวแตกเลยห้าเก้าสี่นะครับเม็ดเดียวเลยนะครับตรงๆไม่ต้องกลับด้วยนะครับ เอาละครับตัวที่สองโอ้หัวเหมือนคล้ายๆกันเลยนะ นะครับ อันนี้เป็นกล้วยกล้วยแฝดนะครับโอ้นี่กล้วยแฝดนะครับ กล้วยแฝดโอ้ยเหมือนมีตัวเลขด้วยนะ นี่ครับเหมือนเหมือนมีตัวเลขด้วย เหมือนจะเป็นเลขเจ็ด อุ้ยแฝดสองแฝดสองอันเลยนะครับเนี่ย แฝดสองอันเลยนะครับ แฝดคู่เลย กล้วยแฝดจะมาเลขเบิ้ลหรือเปล่า เอาตอนหยิบมาตอนหยิบกล้วยมาก็ไม่ได้ดูนะครับว่าแฝดหรือเปล่า นี่ครับเหมือนมีเลขเจ็ด เลขเจ็ดเลขแปดหรือเปล่า เหมือนจะมีเลขเจ็ดเลขแปดบนกล้วยนะครับเอ้า แอดมินก็ส่องไปนะครับก็คงไม่ลงตัวเลขนะครับเพราะมันจะมันจะเยอะไปนะครับ เพราะว่ามีเลขข้างกำแพงด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายเดี๋ยวแอดมินจะส่องดูที่ใบของกวักมรกตให้ด้วยนะครับ เอาละครับตัวที่สองโอ้ตัวที่สองรัฐบาลไทยไม่น่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับ หัวแบบนี้ โอ้หัวแบบนี้น่าจะเป็นเลขแปดหรือเปล่านั่นนะฮะ เลขแปดจริงๆด้วยนะครับ ส่วน ฮานอยลาวนะอาจจะเป็นเลขศูนย์หรือเลขเก้านะถ้าแบบนี้ ถ้าไม่เลขศูนย์ก็เลขเก้านะครับโอ้แต่ดูแล้วน่าจะเป็นเลขศูนย์ ส่วนรัฐบาลไทยเลขแปดแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลขแปดแน่นอนนะครับ โอ้ลมพายุมา ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับคืนนี้ ลมมาแรงเลยนะครับ เอาละครับรัฐบาลไทยฮานอยฮานอยนะครับตัวที่สองมาครบแล้วนะครับ รัฐบาลไทยชัดเจนว่าเป็นเลขแปดนะครับ ก็เป็นห้าแปด ส่วนฮานอยกับลาวคืนนี้นะครับสามกับศูนย์นะครับตัวที่สอง เอาละครับในช่วงนี้ระหว่างรอตัวสุดท้ายนะครับแอดมินก็จะพามาดู พามาดูเลขที่กำแพงอีกสักรอบหนึ่งนะครับนี่ครับโอ้โหชัดจริงๆนะครับ ถ้าไม่หกเจ็ดก็เก้าเจ็ดละนะครับ แล้วก็ บริเวณนี้ก็เลขห้าชัดนะ เลขห้าชัดเลขแปดเลขศูนย์ชัดเลขเก้าชัดนะครับ นี่นะครับ นี่อันนี้ชัดมากเลย แอดมินให้แนวทางเป็นห้าเก้าศูนย์กับแปดเก้าศูนย์นะครับ แล้วก็มีหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดนะครับที่ชัดเจนนะครับ ห้าเก้าศูนย์กับแปดเก้าศูนย์นะครับ นี่นะครับก็เป็นรอยธรรมชาตินะครับมดกับปลวก นะ นี่ตรงนี้ก็ชัดอยู่นะแต่ว่า เนี่ยเหมือนเก้าศูนย์กับแปดศูนย์เหมือนกันแหละนะครับ เอาละครับตัวสุดท้ายมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ โอ้โหศูนย์สองตัวเลยหรือเปล่านะ สำหรับลาวพัฒนากับฮานอยนะครับ รัฐบาลไทยหนึ่งหรือเปล่าห้าแปดหนึ่งหรือเปล่าครับ ห้าแปดหนึ่งหรือเปล่าหรือจะเป็นห้าแปดสี่ ถ้าไม่หนึ่งกับสี่นะครับแบบนี้อาจจะเป็นห้าแปดหนึ่งหรือโอ้แต่จริงๆห้าแปดหนึ่งแอดมินก็ชอบอยู่นะ แต่สี่ก็ชอบนะครับเพราะจะไปตรงกับเลขปฏิทินด้วย นะครับ ลาวกับฮานอยน่าจะศูนย์โอ้โหเลขเบิ้ลด้วยนะครับลาวฮานอย ลาวฮานอยนะนะครับคืนนี้ แล้วก็รัฐบาลไทยนะครับ สิบหก สิบหก ทับแปดทับหกห้านะครับกำลังจะครบแล้ว ลาวฮานอยครบแล้วนะครับชัดเจนสามศูนย์ศูนย์นะครับหรือหรือ เพื่อนๆอยากจะเป็นสามสองศูนย์ก็ได้นะครับเพราะว่าเลขศูนย์มีสองตัว หรืออาจจะเป็นเลขแปดก็ได้นะสามแปดเนาะ คือเลขศูนย์เลื่อนขึ้นไปชดชิดกันก็จะเป็น แปดเลขแปดนะสามแปดหรือสามสองศูนย์นะแล้วแต่ความชอบนะครับเอาละครับรัฐบาลไทยมาครบแล้วนะครับ ห้าแปดสี่ สี่แปดห้านะครับงวดนี้ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังนะครับ ก็ให้เจ้าที่ท่านเมตตานะครับให้ตัวเลขนำโชคต่องวดนะครับ เอาละครับในช่วงท้ายนะแอดมินจะพาไปดูตัวเลขที่ใบ ของ กวักมรกีบเลี้ยงดอกกวักมรกตนะครับ กีบเลี้ยงของ ดอกกวักมรกตนะครับที่ให้โชคนะครับดอกออกมาสองใบ ออกออกมาสองดอกก็น่าจะมีโชคต่อเนื่องนะครับ เห็นเป็นตัวไหนกันบ้างครับ แปดชัดนะเอาละครับแอดมินให้เป็นแนวทางนะครับแอดมินเห็นเป็นแปดกับเจ็ด แล้วก็สี่ สาม หกนะครับอีกอีกเป็นที่มันใกล้ๆกันนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้แอดมินให้เป็นแนวทางนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เพราะว่าเรื่องราวแบบนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าตัวเลขจะ มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสุดท้ายนี้นะครับแอดมินก็ขอบคุณที่มารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณที่มารับชม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับกดติดตาม นะครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ